สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมต้าโอไซเลอร์นะครับวันนี้เราก็อยู่กันที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับสำหรับวันนี้ครับก็พิเศษนะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาชมนะครับงานเครื่องเสียง High-end นะครับที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็เราจะมาตั้งแต่ก่อนวันงานวันแรกนะครับมาดูเบื้องหลังว่าก่อนที่จะเป็นงานเครื่องเสียง High-end เนี่ยเขาต้องทำยังไงกันบ้างนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยครับผม ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนในการที่จะ unbox นะครับของที่เราแพ็คมาจากเมื่อวานนะครับเพื่อจะเอามาโชว์ในงานก็เดี๋ยวก็จะ unbox แกะกล่องทั้งหมดนะครับแล้วก็จะเริ่ม set up นะครับในชุดต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็กำลังประกอบแอมนะครับเป็น monoblock นะครับ Magma New เอช พี เอส นะครับก็จะเป็นแอมหลอดรุ่นใหญ่นะครับตอนนี้ก็ใส่ขากันอยู่นะครับยังไม่ได้ใส่หลอดเดี๋ยว พอใส่หลอดเสร็จแล้วก็จะเห็นถึงความอลังการของมันนะครับ อันนี้เราอยู่กับผู้จัดงานนะครับอยู่อยู่กับพี่เอ็ดดี้ผู้จัดงานนะครับ
ครับสวัสดีครับผม
ฝากให้
นี่เยี่ยมเลย
พี่ๆมาเที่ยวด้วยครับพรุ่งนี้
ต้องมาครับสำหรับงาน Audionice Hi-End Show ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ Impact เมืองทองธานีตอนนี้ โอ้โห M Sound นี่
ครับ
จัดเต็มจัดใหญ่เลยนะครับ แล้วก็โอ้โห สุดยอดเลยนะเซม นะฮะ โอ้น้องต้า
ก็พรุ่งนี้พรุ่งนี้มานะครับ
สนุกสนุกครับมา
เพราะว่าคลิปนี้ on air แล้วตอนนี้พี่ๆดูอยู่
แล้วฮะโอเคต้องมา
เป็นวันที่ยี่สิบเก้ากำลังมา set up
ครับต้องมา ให้มาวันศุกร์ให้มาวันศุกร์
ใช่ครับ
วันศุกร์นะครับมาเราแจกลำโพงตั้งพื้น
ครับ
Focal แล้วก็ลำโพง bookshelf นะครับ พีเอส
ครับ
บี แล้วก็อีกสายไฟ Life Audio โอ้โหแจกอีกเยอะเลย
ของแจกเพียบนะครับ
แล้วก็สร้อยคอเพชร Heart and Arrow สร้อยคอเพชรนะครับ
อือฮึ
อีกมากกว่า ห้าหมื่น มันรวมๆแล้วที่แจกกันเนี่ยประมาณเกือบ
ครับ
สองแสน บาท
อือหือ
นะครับ มาวันแรกแต่ต้องมาวันศุกร์เวลา เก้าโมงเช้าถึง สิบเอ็ดโมงครับ แจกแผ่นซีดีฟรีด้วย
ครับผม จัดไปครับพี่น้อง
นะ ซีดีซีดีแผ่น test นะฮะอยู่ตรงนี้นะฮะพี่น้องนี่มาเลย ใครยังไม่มี นะครับผมนี่นะฮะอันนี้ก็เดี๋ยวให้เอ็มซาวไว้ test ด้วยนะครับผม
ได้พี่ขอบคุณมากครับ
นะครับอ่าขอบคุณครับขอบคุณครับมาครับ Impact เมืองทองธานีครับ
นอกจากบูธของ M Sound นะครับข้างๆก็มีบูธของมาวินนะครับก็เป็น บริษัทนี่เจ้าของสำนักอยู่นี่เองนะครับ
ครับ
ก็เป็นรับทำก็คือเป็นชั้นวางนะครับ
ฉันมาเครื่องเสียงอ่าขาตั้งลำโพงฮะ
เครื่องเสียง อ่า
ครับผม
high-end high-end จ๋าๆเดี๋ยวพาไปชมก่อนนะครับว่ามีสินค้าอะไรมาบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการติดหลอดยักษ์ของเราแล้วนะครับ นี่ นี่ครับ ด้านหลัง นี่หลอดรุ่นอะไรครับพี่ธง
อ่า จี เอ็ม หนึ่งศูนย์ศูนย์ครับ
จี เอ็ม หนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับก็
น่าจะเป็นเบอร์เบอร์ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วมั้ง
ก็ถือว่าเป็นหลอดที่เบอร์ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วนะครับ ของ Nat Audio นะครับ เดี๋ยวถ้าใครอยากจะลองฟังเสียงหลอดใหญ่ๆแบบนี้ ว่าเสียงจะเป็นยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ หรือว่าวันที่ สามสิบ นั่นเอง สามสิบ หนึ่งสอง ก็มาได้ นอกจากบูธ HiFi House กับมาวินครับ ยังมีบูธนะครับ จากสำนักไฮไฟเก้าสิบเก้านะครับ ก็นี่ครับ มีน้องหม้อนะครับ มาโชว์ พี่ๆก็สามารถเข้ามาเลือกรับชมรับฟังนะพี่พี่นะครับ ฝากอะไรให้กับท่านผู้ชมหน่อยครับ
ก็ ไม่รู้จะฝากยังไง
มาชม
ของดีต้องมาที่งานครับ
ไม่ฝากไม่ฝากนะครับ ให้ซื้อเลย
ใช่ ไม่ฝาก
ครับผมสำหรับตอนนี้ set system ใหญ่ก็ set up เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำก่อนนะครับว่าในงานเนี่ยทางร้าน HiFi House นะครับเขาโชว์อะไรบ้างนะครับ ก็ มาเริ่มกันที่ลำโพงเลยนะครับลำโพงก็จะเป็น Harbeth นะครับ สี่สิบจุดสาม เอ็กซ์ ดี นะครับ ก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ก็เป็นตัวท็อปขึ้นหิ้งของเจ้าตัว Harbeth เลยนะครับ แล้วก็เรามาที่ system นะครับของการเล่นนะครับ เดี๋ยวไล่จากข้างล่างให้ดูก่อนเลยนะครับ ก็จะเริ่มกันที่ นี่ครับ จะใช้เป็นสตรีมมิ่งเป็นหลักนะครับ ก็จะใช้เป็น DAC ของ Rockna นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปนะครับ ก็เป็นรุ่น Web Dream นะครับ ต่อมาที่ ด้านบนนะครับ ก็เป็น phono stage นะครับ ที่เราจะใช้คู่กับเจ้าตัวเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะฮะ ก็ใช้เป็นรุ่น Vacuum ไอ เอ็น นะครับ ของ Nat Audio นะครับ ต่อมาจะเป็น Pre Power นะครับ Pre Power ก็เป็น Pre Power ตัวท็อปนะครับของ Nat Audio เช่นกันนะครับ ก็คือรุ่น Magnetostat นะครับ แล้วก็มาที่ ภาคอนาล็อกนะครับ ภาคอนาล็อกก็ใช้เป็น Nottingham นะครับ Dais นะครับ แล้วมากันที่ไฮไลท์ของเรานะครับ ก็คือจะเป็นตัว นี่ครับ เป็น monoblock นะครับ ก็คือเจ้าตัว Nat นะครับ Nat Audio นะครับ Magma New นะครับ เอส พี เอส ก็จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ก็เป็น top line ของเจ้าตัว Nat Audio นะครับ ก็จับคู่กันกับ Harbeth สี่สิบจุดสาม นะครับ
Almost instantaneous.
มาดูในภาคของสายสัญญาณและก็เกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟทั้งหมดนะครับ ก็ใช้นะครับหม้อ isolate นะครับน้องหม้อจากไฮไฟเก้าสิบเก้านะครับ แล้วก็สายไฟด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูนะครับ ก็จะมีครับสายลำโพงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสายลำโพงของ t e l e m Q นะครับ รุ่น Statement นะครับ ก็เป็นรุ่นท็อปของเขานะครับ แล้วก็มีสายไฟด้านหลังนะครับ ที่เอาเข้าไปที่ Mono Box นะครับ ก็จะเป็นสายไฟของ เน็ต เองนะครับ แล้วก็จะมีสายสัญญาณด้านหลังก็จะเป็น Tellurium Q ทั้งหมดนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นชุดนะครับรองลงมานะครับกำลัง test เสียงกันอยู่ด้านหลังของผมจะเห็นว่านี่ครับก็เป็นทีเด็ดของงานอีกหนึ่งอันนะครับ ก็คือใช้โรเจอร์นะครับ แอล เอส สามทับห้านะครับคลาสสิกเอามา stack กันนะครับ ด้านหลังแล้วก็ใช้ amp ของเจ้าตัวโรเจอร์เองนะครับ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับพี่ๆที่อยากทดลองฟังนะครับ ชุดเครื่องเสียง High-End นะครับสำหรับสาย บี พี ซี นะครับก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับ เพราะว่ามีทั้ง บี พี ซี ที่เป็นรุ่นใหญ่นะครับ แล้วก็ บี พี ซี รุ่นเล็กนะครับที่เป็น ค่อนข้างจะ original เลยนะครับ ก็คือโรเจอร์นะครับ ก็สำหรับงานวันที่ สามสิบ หนึ่งสอง ก็มาพบกันได้นะครับ ที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับ อาคารจูปิเตอร์นะครับ แล้วพบกันครับผม